นายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สัดส่วนจากกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มชายขอบ กลุ่มเปราะบางนะครับ ผมขอมาแถลงข่าวเพิ่มเติมนะครับ ในประเด็น รายงานการพิจารณาศึกษาผลกระทบ ของประชาชนและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ จากการบังคับใช้พระราชบัญญัติกรมป่าไม้ กรมอุทยานนะครับ3ฉบับนะครับ มีพระราชบัญญัติป่าชุมชนพ.ศ. 2562 พระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพ.ศ. 2562 และพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปีพ.ศ. 2562 รวมทั้งมาตรการทวงคืนผืนป่าจากภาครัฐที่มีผลต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของปวงชนชาวไทยนะครับ ทุกปัญหาที่เราได้รับร้องมา กรรมาธิการของเราได้พิจารณาศึกษานะครับ และมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ในวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 มีมติ รับรองและส่งรายงานนี้ ต่อคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมขอเรียกร้องนะครับ ให้ทั้งคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โปรดนะครับ ได้รับการไปพิจารณาถึงผลกระทบต่อพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ประเด็นต่อไปที่ผมมาแถลงข่าวนะครับ ผลกระทบของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ มันเป็น ผลกระทบ ที่ ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับ ส่งผลถึง วิถีชีวิต นะครับ การดำเนินชีวิต เป็น ปัญหาที่ ยังแก้ไม่ตกนะครับ รวมทั้งมาตรการของรัฐโดยเฉพาะในมาตรา 64 ของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 62 เนี่ยนะครับ ยังไม่ครบถ้วนระยะ 240 วันที่ ดำเนินการ ให้พิสูจน์ นั้นไม่ควรที่จะไม่ใช่มาตรการบังคับ แต่ควรเป็นแค่มาตรการเร่งรัดเท่านั้นควรที่จะพิสูจน์ เพราะว่า คนอยู่ก่อนกฎหมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องบางกลอยใจแผ่นดินจังหวัดเพชรบุรี หรือชุมชนชาวเลหมู่เกาะสุรินทร์ทางภาคใต้นะครับ มีผลปัญหาจากการประกาศใช้พรบ3ฉบับนี้ รวมทั้งมาตรการทวงคืนพื้นป่านะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผม อยากจะเรียกร้องไปถึง ฝ่ายบริหารคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือนะครับ พื้นที่ ที่กฎหมายพรบ3ฉบับนี้ ประกาศบังคับใช้ส่งผลถึง สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับถนนไฟฟ้านะครับน้ำอุปโภคบริโภคนะฮะเส้นทางเดินทางนะครับทำไม่ได้เนื่องจากจะต้องให้อธิบดีสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นคืออุปสรรคในการดำรงชีวิตและวิถีชีวิตดั้งเดิมของเขาถูกริดรอนด้วยจึงขอเรียกร้องนะครับพื้นที่ดั้งเดิมที่คนอยู่ก่อนกฎหมายให้ยุติการจับกุมและดำเนินคดีนะครับตามที่ กรรมาธิการของเราได้เสนอนะครับสุดท้ายที่ผมอยาก ร้องขอเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชายขอบและพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศที่มีปัญหาในเคสนี้ในลักษณะนี้คือขอให้ ฝ่ายบริหารรีบ ออกพรบส่งเสริมและคุ้มครองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์โดยเร็วนะครับเพื่อเป็นของขวัญกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และพี่น้องชายขอบทุกท่านในปีใหม่นี้นะครับส่วนรายละเอียด ในข้อสังเกต9ข้อของกรรมาธิการที่เป็นมติผ่านจากสภาแล้วผมอยากให้ท่านสุรพงษ์ช่วยเพิ่มเติมตรงนี้ครับเชิญครับ
เรื่องกลุ่มชาติพันธุ์และเป็นเลขานุการคณะอนุกรรมาธิการนะครับซึ่งรับความมอบหมายให้ศึกษาเรื่องของผู้สูงอายุ กับผู้พิการและกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ต้องเรียนกับพวกเราอย่างนี้ครับว่า ประเทศไทยเราครับเรามีกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย60 กว่ากลุ่ม ประชากรของกลุ่มชาติพันธุ์ มากกว่า 6 ล้านคน คน 10% ของ ประเทศไทยครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีความเป็นอยู่มาเนิ่นนานแล้ว บางคนเรียกว่าเป็นชนเผ่าพื้นเมืองคือเขาอยู่ดั้งเดิมมาบริเวณนี้ คนเหล่านี้รัฐธรรมนูญปี 2560 ได้มีการบัญญัติเพื่อคุ้มครองเขาเป็นครั้งแรกในมาตรา 70 ให้รัฐมีหน้าที่ส่งเสริมและดูแลกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีสัญชาติไทย เรามีกฎหมายหลักวางไว้แล้วแต่ก็ยังพบว่า ในรายละเอียด มีการละเมิดสิทธิ์มีการไม่เข้าไปดูแลคนเหล่านี้อย่างเพียงพอ ปัญหาที่คณะกรรมการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศสภาผู้แทนราษฎรของเราพบจากการ ศึกษาฟังหน่วยงานเกี่ยวข้องและลงพื้นที่พบว่า มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้อยู่3ฉบับ ที่ออกมาในสมัยปี 2562 ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มี การเลือกตั้งและยังไม่มีสภาผู้แทนราษฎรอย่างปัจจุบันนี้ ทำให้กฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วเกิดปัญหากับพี่น้องจำนวนมาก ประกอบกับมีมาตรการในการทวงคืนผืนป่าของรัฐบาล ซึ่งโดยเจตนาต้องการไปทวงคืนจากผู้ที่มีอิทธิพลรายใหญ่ๆ แต่กลับพบว่าไปดำเนินการกับประชาชนรายเล็กรายน้อย ปัจจุบันนี้ครับเรามี ประชาชนครับอยู่ในพื้นที่ป่าเหล่านี้ครับมากกว่า1ล้านคน เป็นหมู่บ้านมากกว่า 4,000 หมู่บ้าน เป็นป่าที่คนเหล่านี้ดูแลอยู่มามากกว่า 4 ล้าน ไร่ จะทำไงให้คนเหล่านี้และพื้นที่นี้อยู่กันอย่างสงบสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยเราได้ศึกษา และนำมาสู่การเสนอรายงานการศึกษาสู่สภาผู้แทนราษฎรชุดใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต้องขอบคุณสมาชิกทั้งหมดนะครับ ที่ อภิปรายเห็นชอบเห็นด้วย ไม่มีผู้ใดคัดค้านเลย และสนับสนุนใน รายงานและข้อสังเกตเหล่านี้ จนท่านประธานนะครับมีมติ ตามข้อ 88 คือไม่มีผู้ใดคัดค้านเลย ส่งเนื้อหาข้อสังเกตไปให้กับคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทราบและดำเนินการ อันนี้เป็นมติของที่ประชุมใหญ่เมื่อวันที่ 25 พย.ที่ผ่านมาครับ ทางคณะกรรมาธิการเราก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ มีผลกระทบต่อคนจำนวนมากนะก็อยากจะสื่อสาร เรียกร้องไปถึงรัฐบาลถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้รีบเร่งดำเนินการ ตามข้อเสนอและข้อสังเกตของสภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับ เรื่องที่สำคัญครับขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่า ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ออกกฎหมาย 3 ฉบับมานะครับ คือและคุ้มครองสัตว์ป่าและพรบอุทยานแห่งชาติปี 2562 ซึ่งขาดการมีส่วนร่วมและทำให้เกิดปัญหา จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเหล่านี้โดยด่วน นะเพื่อไม่สร้างปัญหาให้กับประชาชนต่อไป แล้วก็แก้ไขกฎหมายฉบับนี้ให้สอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2560 และสอดคล้องกับอนุสัญญาหรือพันธกรณีที่ประเทศไทยเราไปเซ็นไปให้สัตยาบันกับต่างประเทศไว้ ซึ่งเป็นหลักการสากลนำไปสู่การที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ทั้งหมดนี้นะครับเราหวังว่า ทางรัฐบาลนะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าที่รัฐตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 70 และจะ ดำเนินการที่จะออกพรบ ส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งมีการรายงานกับสภาเราไว้ครับตั้งแต่ปี 2562 ว่ารัฐบาลจะทำกฎหมายฉบับนี้อย่างเร่งด่วน ผ่านมา 3 ปีกว่าแล้ว กฎหมายฉบับนี้ก็ยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของครม.ยังรอเข้าอยู่ครับ เราอยากให้ภายในเดือนนี้นะครับ เดือนธันวาคม เป็นเดือนที่รัฐบาลให้ของขวัญกับกลุ่มชาติพันธุ์ โดยผ่านกฎหมายร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์จากครม.และรีบนำมาสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ภายในเดือนมกรา เพื่อให้ทันต่อสมัยประชุมในสมัยนี้ ซึ่งจะทำให้สู่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยทำให้กลุ่มชาติพันธุ์นับล้านคนได้มีกฎหมายออกมารองรับการใช้ชีวิตและการ ดำรงชีพของเขาเองครับขอบคุณมากครับ